ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ yutthapong Chanal ครับอยู่กับผมแอดมินยุทธนะครับสวัสดีวันที่ยี่สิบเอ็ดเดือนเจ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับผมวันนี้มีราคาทุเรียนแถวๆภาคใต้นะครับ ชุมพร สามไม้เขาปีบรวมไปถึง พื้นที่อื่นๆนะครับวันนี้พี่ชายฝากราคามาบอกนะครับพ่อพี่น้องเรานะครับที่ ติดตามอยู่นะครับผมหมอนทองวันนี้ เอ บี เนี่ยหนึ่งร้อยหกสิบห้านะครับ เอ บี ซี หนึ่งร้อยห้าสิบครับส่วน C หนึ่งร้อยยี่สิบ D หนึ่งร้อยนะครับ มีทางด้านก้านยาวมาฝากด้วยนะครับผม เอ บี หนึ่งร้อยสี่สิบนะครับ C หนึ่งร้อยแล้วก็ D เจ็ดสิบนะครับ พวงมณี เอ บี หนึ่งร้อยสี่สิบครับ C หนึ่งร้อย D เจ็ดสิบครับแล้วก็ มูซันคิงนะครับ เอ บี สามร้อยสามสิบนะครับ C สองร้อยแล้วก็ D หนึ่งร้อยสามสิบนะครับทางด้านโอฉีวันนี้ เอ บี สามร้อยหกสิบครับแล้วก็ C สองร้อย D หนึ่งร้อยสามสิบนะครับทางด้านชะนีวันนี้นะครับ เอ บี ซี เนี่ยเจ็ดสิบบาทนะครับผมก็เป็นราคาของวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับพี่ชายฝากมาบอกนะครับขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่าน ค้าขายร่ำรวยนะครับหรือใครมีอะไรที่เพิ่มเติม จากตรงนี้ก็คอมเมนต์เข้ามาบอกพี่น้องเรานะครับจะได้รู้เท่าๆกันนะครับนี่คือแนวทางให้กับพ่อแม่พี่น้องนะครับวันนี้สำหรับใครที่นำไปก็อย่าลืมนะครับ จี เอ พี ด้วยทางลงเขาต้องการนะครับเป็นผลไม้ซึ่งคัดเกรดนะครับในการส่งออกต่างประเทศนะครับผมก็ขอบคุณพี่เล็กขอบคุณพี่ชายขอบคุณทุกท่านนะครับที่ส่งมอบมาให้วันนี้ ก็เป็น วันศุกร์นะครับที่ยี่สิบเอ็ดสำหรับใครที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับให้กำลังใจแอดมินนะครับผมเพื่อที่จะทำหน้าที่นะครับทำงานให้กับพ่อแม่พี่น้องต่อไปนะครับนี่คือคลิปภาพประกอบที่ ไปถ่ายมานะครับนำมาเล่าให้กับพ่อแม่พี่น้องฟังขอบคุณคลิปภาพประกอบจากตลาดไทยนะครับขอให้ท่านแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับค้าขายร่ำรวยวันนี้ผมเองต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผม